เพื่อผมก็จะรับเข้าสู่ช่อง Selection นะครับทุกคนครับเเกม One Punch Man the Strongest นะครับผมวันนี้ครับเราก็จะมา สอนไม่ใช่สอนเป็นการแนะนำนะครับผมการเล่นโหมดใหม่โหมดดวลสุดยอดโหมดนี้นะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่ใช้ถึงสามสิบไม่ใช่สามสิบใช้ถึงสามเข็มดูทุกครั้งของของผมสิทุกคนสิบล้านเลยนะทุกคน ซึ่งบางจริงๆผมเนี่ยแค่ประมาณหกล้านเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องใช้ทั้งหมดสามทีมในการเล่นโหมดนี้นะครับ วิธีการจัดทีมครับเราควรจะแบ่งตัว ก๊อตของเราเนี่ยลงไปในแต่ละทีมครับผมทีมของผมเนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนใหม่เล็กน้อยนะครับโดยที่เราเนี่ยจะเอา จีนอสร่างสองเนี่ยไปทีมที่สองแทนนะครับผมเพื่อไปให้ใช้ skill ของคออ่าหน้ากากหวานที่คือแน่ๆจีนอสผมยิงทีเดียวมันต้องมีตัวตายแล้วแหละแน่ๆนะเพราะทีมสองส่วนใหญ่ก็จะเป็นซอมบี้แมนไม่ก็เด็กนะครับไม่ใช่กิโลกิโลอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จีนอสยิงทีเดียวตายแน่นะครับผมผมเชื่อว่ามีตัวตายแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ผมเลยเลือกมาอยู่ทีมสองนะครับ ส่วนทีมแรกเนี่ยผมก็ได้ทำการปั้นบอลทองกลับมาแล้วนะครับนี่เลยนะครับ คือปั้นกลับมาพอสมควรแล้วก็เอานักมายากลมา boost damage ให้กับอะตอมิกนะครับผมเพื่อเพิ่มความแรงนะครับ ส่วนทีมสุดท้ายเนี่ยผมเลยเอาบิสคิงที่เป็นตัวตีบอสที่ ของหลักของผมเนี่ยเอาเข้ามาแทนที่จะอยู่ทีมแรกนะ เป็นการแบ่งตัวไปนะผมเราควรจะ คือพอโหมดนี้เข้ามาเนี่ยมันเป็นว่าเราต้องปั้นตัวเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็พยายามเฉลี่ยตัวให้ดีนะครับผมว่าแต่ละทีมเนี่ยเราจะใช้อะไรอย่างผมไม่มีซอมบี้แมนหรือเจวิโรเนี่ยต้องเป็นอาจจะเป็นเด็กหน้ากากหวาน อ่าแล้วก็ดรเจนัทอันนี้คือสายฟรีสามารถทำตามได้เลยนะครับทุกคนแต่ว่าเทเวจีนอสและจีนอสต้องตัวดำนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการจัดทีมนะผมอธิบายโหมดนี้ก่อนนะครับโหมดนี้เนี่ยก็ถ้าเล่นไปเรื่อยเนี่ย ผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยถ้าคะแนนมันถึงเนี่ยมันเราจะสามารถเลื่อนมาเป็นอันนี้นะครับผม เลื่อนไปนี้แล้วเราก็จะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเลื่อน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 ขึ้นไปเรื่อยจนสุดตรงนี้ที่มันยืนสายฟ้ายืนในขาอะไรแบบนี้นะครับผม นี่เป็นดีนก่อนไปก่อนนะฮะ มานี้นะฮะส่วนรางวัลเนี่ยก็มากมายนะครับผม รางวัลไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ร้านค้าเนี่ยคือสุดเลยนะครับดูครับทุกคน ชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มพิเศษแล้วก็ รวมไปถึง reset กุญแจหรือตัวกุญแจไว้สำหรับ reset การปรับนะครับผมถือว่าดีมากนะครับ สำหรับ โหมดนี้นะครับให้ของค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ประมาณนี้ครับก็แนะนำพีครับผมสำหรับใครที่จะ เล่นโหมดนี้นะครับพยายามกระจายตัวเก่งของตัวเองนะครับให้ไปในแต่ละทีม ประมาณนี้นะครับให้แต่ละทีมมีความสมดุลกันนะครับผม ถึงเราจะแพ้ทีมแรกแต่ว่าทีมสองทีมสามเนี่ยถ้าเขาเอาทีมแรกตัวเก่งทีมแรกไปหมดแล้วเนี่ยทีมสองทีมสามเขาจะอ่อนลงนะครับประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ต่อจากนี้ผมก็จะไปเล่นให้ดูนะครับว่าโหมดนี้เนี่ยเป็นประมาณไหนบ้าง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ดูจากทีมเนี่ยตอนนี้เรายังแรงไม่สูงมากนะผมเราชนะแน่นอนใช่ไหมถ้าทุกคนสังเกตทุกคน ส่วนใหญ่ทีมแรกจะเป็นทีมเต็มนะครับ ส่วนทีมที่สองเนี่ยจะมีแค่เขาจะทำเหมือนกันคือมีทัดกับดิสคิงเอามา combo กันนะครับส่วนทีมสุดท้ายคือ ไม่มีอะไรเลย ก็เราไปดูกันเลยนะครับ ครับเปิดมาสนามแรกนะครับผมเด็กได้ผมได้ทำการเปิดก่อนไปนะครับ ultimate skill นะครับ หกแสนสี่หมื่น damage นะครับผมจากนั้นที่เป็นคอเด็กที่สี่นะครับผมอาจจะเบาลงนะครับจากนั้นแทงท็อปทำการไถไปสร้างโล่นะครับผมเด็กเขาสวนกลับมานะครับติด stun หลังแม็กบนผมนะครับต้องไปคิดซึมไหมครับผมหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น damage นะครับ นี่ครับ บอลทองเขายิงกลับมาสี่แสน ระเบิดตายหน้ากากตายไม่ใช่หน้ากากมัน นายไปปุ่มตายครับเมื่อกี้ บอลทองผมยิงไปนะครับผมตายเกือบหมดเลยครับ ฟูกีก็เป็นตัวแทงชั้นดีผมผมก็เลยเอาใส่ทีมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทุกคนรอดูนะครับผมอันนี้ทีมแรกเนี่ยอาจจะแบบ damage ไม่สุดมากนะครับผมเอาจีนอสออกเดี๋ยวรอดูทีมที่สองนะครับทุกคน นี่น่าก็น่าจะจบอย่างรวดเร็วนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ มาดูทีมที่สองกันเลยนะครับ ครับก็ทีมที่สองนะครับ แฟดปรับมาให้จีนอสครับยิงไปจังหวะนี้ตู้นะครับผมสี่ล้านสี่แสน damage เหลือแค่ตัวเดียวนะครับผม skill ของหน้ากากวันทำงานนะครับได้เจ็ดลูกไฟคืนนะครับ นี่นะครับ combo ผมก็จะประมาณนี้นะครับผมเนื่องจากว่า จีนอสมันยิงแรงอยู่แล้วเนาะรู้ๆกันเนาะครับเพราะว่าก็เลยดีส่วนสนามสุดท้ายเนี่ยผมข้ามมาดีกว่านะเพราะว่า มันไม่มีอะไรน่าสนใจครับแต่ผมครับ เดี๋ยวดีสิ่งควรที่ปรับปรับเจ็ดแสน damage นะผมก็เกือบตายกันหมดนะครับ เดี๋ยวข้ามไปก็ชนะไปนะครับ เดี๋ยวเราอีกสักตาสองตาแล้วกันนะทุกคนนะ ไป ครับผมถ้าผมทำไม่ผิดคือถ้าเราชนะไม่แน่ใจว่าชนะหรือว่าทำครบยี่สิบชนะเนี่ย เราก็จะข้ามไปยิงต่อไป ดูจากทีเนี่ย คือตอนนี้พลังผมเยอะกว่าคนอื่นนะผมอาจจะแบบดูไม่ชัดนะครับผมแต่ถ้าเอาตรงๆเนี่ย ทีมแรกผมน่าจะแพ้นะครับถ้าเป็นทีมจริงๆอะนะถ้าเป็นแบบ เป็นพลังเท่ากันนะทีมผมน่าจะแพ้นะครับผมเพราะว่าเขามีโกเคสึนะครับผม แต่ว่าเนื่องจากว่าพลังมันห่างกันค่อนข้างจะเยอะมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็น่าจะชนะแบบง่ายๆครับ ก็ไม่ง่ายหรอกแต่ก็ ไม่ยากขนาดนั้นนะครับ โกเคสึเขาเกือบตายนะโดนอะตอมิกคิซึมน่าจะตายนะครับผม อะตอมิกคิซึมมานะครับผมแบบ สองล้าน damage นะครับผม โอเคสึเขาไม่ได้ออก skill คนทองยิงไปนะครับสามแสนนะครับระเบิดอีกหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นครับ ร่วงได้ตายไปที่เรียบร้อยนะครับจากนั้นฟูกิพายุนรกมานะครับผมแสนเรียบร้อยครับ จบไปในสนามแรก เอาต่อไปนะครับผมก็ Justice Crash มานะครับผมปรับความเร็วให้กับ Genos แล้วก็ยิงขึ้นฟ้าไปครับจังหวะนี้ ห้าล้านแปดแสนในเวทหายหมดทีมครับนี่ครับผมพลานุภาพแห่ง Genos นะครับ อ๋อใครบอก Genos ไม่คุ้มผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยทุกคน ใครตอนนั้นไม่จัดที่พลาดนะครับ ภาพของ ก็จะอันนี้ฝั่งเขาน่าจะใช้คอร์ดรจีฮันครับ เก้าแสนเก้า ไป เอาชนะไปหนึ่งสนามนะครับ โอเค เอามาอีกสักสนามหนึ่งแล้วกันทุกคน นะครับผม อันนี้เราก็จะสู้กับคนที่พลังที่สุด ถ้าดูจากอันนี้เนี่ย เขาไม่กักตัวเลยนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่า คือเกมนี้เนี่ยการที่เราปั้นหลายตัวนะครับผมมันทำให้ทรัพยากรเราเนี่ย มันเสียทรัพยากรไปค่อนข้างง่ายซึ่ง เป็นอย่างที่เห็นทุกคน ก็ มาครับผมวันนี้เด็กผมได้เปิดก่อนนะครับ อ่าตัวแขนคนละมา ห้าแสนห้าหมื่น จากนั้นให้ท็อปอบรับไปนะผมสร้างโล่ไว้นะครับจะแสนเก้าหมื่น damage เรามีจิซึมตามต่อนะผมหนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น damage นะ ฝั่งผมก็เลยตายหมดแล้วนะครับ เด็ก stun นักนักมายากลผมไปนะครับจากนั้นตามต่อด้วยตอมจิซึมครับผม หมอนทองได้เปิดไถและเปิดโล่มาครับ ส่วนไปด้วย ulti จากหมอนทองนะสี่แสนสี่หมื่น damage ตอมิกได้โดนตามปาดต่อตายเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นลูกจีผิวนรกมาครับเด็กก็ได้ลงไปนอนอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ เข้าสู่ turn ที่สองน่าจะจบเกมครับ ทุกคนสนามเดี๋ยวดูสนามสองทุกคนบอกเลยว่าอย่างไว นะครับผม Just Scratch นะครับในวันนี้มาเซนโชตะโค ไปหนึ่ง สี่ล้านห้าแสนจบเลยครับผม ครับตาสุดท้ายก็เดี๋ยวข้ามไปเลย ว่ามัน ชนะแน่ๆครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ ก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับครับถ้าชอบคลิปนี้ครับผมก็กดไลค์ subscribe subscription นะครับเป็นรายใจคนทำนะครับผม แนวทางก็ย้ำอีกทีครับก็คือแบ่งแบ่งตัวเก่งของเราเนี่ยไปในหลายๆทีมนะครับเพื่อจะทำให้เราเนี่ย เล่น เล่นพยายามเฉลี่ยตัวให้แต่แต่ละทีมให้พอๆกันนะผมจะได้เล่นง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเนี่ยรางวัลอะไรพวกนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับโดยเฉพาะ ร้านค้าตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าดีมากนะครับทุกคน นี่นะครับผมบอกเลยว่าดีมากนะครับก็ประมาณนี้ครับผมก็ สำหรับนี้ก็เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าผมเดี๋ยวผมจะลงศึกทวนเร็วนี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟกันเซิร์ฟเนี้ยตอนนี้คือเซิร์ฟผมรวมแล้วนะครับผมสามร้อยเจ็ดกับสามร้อยแปด ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ